สวัสดีครับอยู่กับผมตีเล็กสายมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม โอ้โห มาเจอช็อตเด็ดพอดีครับ ล็อกกี้ติดโลมครับ
ออกมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไหนครับ
เสียรัก
โอ้ มาหาไทยยืมมือ
มาวิ่งกี่วันแล้วเนี่ย
7 วันแล้วครับ
7 วันแล้วโอ้ได้ตังค์เป็นหมื่นแล้วมั้งนี่
200 เที่ยวแล้วครับ
ฮะ
200 เที่ยว
200 เที่ยวแล้ว เป็นงาน วิ่งทำถนนนะครับ ทำถนน4 เลน งานก่อสร้างถนน4 เลนครับ ถนนเส้นอำเภอกระสัง นะครับจากสี่แยกละกาอำเภอกระสัง ไป อำเภอพระพาชัยแล้วครับ ระยะทางนี่หลายกิโลเลย นะครับซึ่งล็อกกี้คันนี้เนี่ยโอ้โหติดลมเอียงกระเท่เร่เลย นี่เสียรัก เสียรักคนบ้านเดียวกับผม นะครับ ล็อกกี้สุดหล่อเลย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านยางน้ำอ้อมครับ บ้านยางน้ำอ้อมตำบลเยาวึกชุมพลบุรีสุรินทร์ แต่วันนี้มาไกลหน่อยครับถึงอำเภอกระสังบุรีรัมย์เลย ดำไม่ลงบ่เสีย ดำไม่ลง ล็อกกี้นะครับ
เอาไปเอาไปเอาให้มันลงแม่ ไปไปเอา ฮะ ตัวเก่งไว้ตัวพ่อดำตรงไหนแม่
กระตุกกระตุกเนาะ
กระตุกกระตุกดำมัน
มาแล้วครับเสียรัก เสียรักสุดหล่อ โอ้โห เสียงท่อดังลั่นเลยครับ
เจอกันเลยมาแรกอ่ะ เดี๋ยวก็ต้อง
ฮะ
ว่ากันมึงเราจะพักเหรอ
<laughs> บอดินอยู่ไหนเสีย
เดี๋ยวพอดีครับเนี่ย
เข้าซอยนี้บ่ อันนั้นเขาจอดทำอะไรกันนั่น
จอดเอาบินไง
อ๋อ จอดรับตั๋ว รถนี่หลายทีมงานเลยเนาะ
ลงกระดาษของแนนประกาศเลยครับมัน
นี่ โยกโยกโยกบอลลงสนับ
เจ้าลงมา
โอ้ย
จอดไว้นั่นก่อน
มามามาไปมัน
นี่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 
<laughs>
ไอ้พี่เล็กอ่ะ
ผมถ่ายคลิปอยู่ <laughs> อยู่ท่านี้เลยครับ เอียงกระเทเร่เลย ถอยจังหวะถอยลงมาแล้วก็ติดลมนะครับ สังเกตที่สัญลักษณ์ธงแดงนะครับผม พี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนสัญจรผ่านไปผ่านมานะครับโปรดระมัดระวังด้วย ฝั่งนู้นก็มีครับทางกำลังก่อสร้างครับ ทางกำลังก่อสร้าง
อ้าวเสียตีเอารถมาดึงให้เขาเตี้ยซี่ประตูอ่ะ
ฮะ
ซี่ประตูมาดึงซี่ประตูมาดึง
สลิงอยู่ใสเนี่ยสลิงอยู่ใส
นี่นี่ครับ
เอาลงมาแม่
ไปอย่าง
มันโยกโยกกระตุกกระตุกมันก็ลงอ่ะ <laughs>
โมเมนต์นี่งามงอนเนาะ รถเกียร์ยูแมนแล้วรถเกียร์ตันหมดแล้ว
บ่อดินเจ้าอยู่ใสเนี่ย มือนั่นคืออยู่พุ่น
อยู่นี่น้ำกันรอกันอีกสองคัน
ย้ายมาจากพุ่นเหรอแม่นวะ
ใหญ่มาแล้ว
อ๋อ
เอ็นร้อยยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย
ใส่ยกล้อไหนดีน่ะ
ยกล้อแล้วนะเนี่ยมันลมเพราะเป็นยังดิ
อ้าวโอ้
ยกล้อแล้ว
นี่ครับหมุนได้เลย <laughs> โอ้ หวาดเสียวหวาดเสียวครับ โชคดีนะนี่ โชคดีไม่ล้มครับ ถือว่าโชคดีมากๆ เอียงมากเลยครับ นี่จังหวะเอียงแล้วก็ยกดำ แล้วดินมันไป กดทับฝาท้ายเอาไว้ครับ ก็ลงดำไม่ได้ด้วยล้อหน้ายกเลย อันตรายครับ อันตรายให้กำลังใจกันครับ ร้อนไหมครับ <laughs> เขาจ้างยังไงโบกธง
น่าจะเป็นรายวันแล้วรายวัน
อ๋อรายวัน
เหมือนเอา นี่แหละเอาเป็นวิกเนี่ย เอาเป็นวิก
อ๋อเขาจ่ายเป็นวิกวิกละ15 วัน เอาละครับมาอีกช่องแล้วครับ เสียนุ้ยบุรีรัมย์ มาแล้วมาแล้วเสียนุ้ยมาแล้ว มาเจอช็อตเด็ดเหตุการณ์ สุดระทึกแบบนี้ พร้อมๆกันอีกแล้วครับ สำหรับ ตี๋เล็กสายมันแล้วก็ เสียนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ มาจากไหนเสียนุ้ย สวัสดีครับ มาจากฝั่งไหนเนี่ย ฮะ อ๋อจะไปดูดิน ทีมงานเสียลงอยู่ฝั่งนู้น ไอ้ตรงนั้นเสร็จหรือยัง บ้านใน อโนไทยน่ะ เสร็จแล้ว ว่าจะเข้าไปหา เสียเฟียมาเจอก่อนแวะก่อนเลย เสียเฟียนี่นะ140นะ นี่เขาบอกเข้าซอยนี่แหละ มาเจอก่อนก็เลยรออยู่ตรงนี้ก่อน รอทีมงานเขามาดึงอยู่ เอาละครับตัวช่วยมาแล้วครับ เจ้าแคท 320D นะครับมาแล้วมาแล้วพระเอกของงานครับ สะกิดนิดเดียวเองครับ ดันตูด โอ้ เรียบร้อยครับ กู้ได้อย่างปลอดภัย ปลอดภัยไม่มีอะไรเสียหายครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ ช็อตเมื่อสักครู่นี้ ต้องบอกไว้เลยว่า 50-50 ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของ แคท นะครับเคลียร์ทาง ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู การเทดินของรถบรรทุก ทำถนนสี่เลนที่อำเภอกระสังกันครับ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ